สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์รถมือสองอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะก็มีอัปเดตโปรโมชั่นสุดแรงสุดฮอตตอนนี้เลยนะคะ ต้อนรับเทศกาลหน้าร้อนนี้สำหรับใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 นะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันสวยๆเลย พร้อมรับส่วนลดไปถึง 40,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกได้เลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะกับ Nissan Note 1.2V นะคะปี 2019 ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะ สภาพเนี่ยป้ายแดงเลยนะคะการันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนนะคะได้เป็นไมล์เดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลย รายได้อยู่ที่ 15,000 บาท เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะคะกับคันนี้ออกรถคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำและกู้ร่วม ได้รถสวยๆไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามนะคะ รายละเอียดมาได้เลยนะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าลูกค้าจะแวะมาดูรถได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้าตัวรถคันนี้เลย ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างนะคะ มาเริ่มดูในส่วนของตัวไฟหน้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว โคมไฟใส่กิ้งไม่มีรขึ้นเหลืองหรือว่าร่องรอยแตกร้าวกันชนด้านหน้า อยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้ได้เป็นสีแดงเดิมโรงงานด้วยนะคะทุกอย่างในตัวรถคันนี้นะการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนนะคะ ทางเรานะคะรับประกันในเรื่องนี้ให้เลยไมล์เดิมแท้โรงงาน 40,000 โลเท่านั้นนะคะและในส่วนของตัวแม็ทได้เป็นแม็ทเดิมโรงงานขอบ 15 ค่ะ ลูกค้าสภาพคือไม่มีการไปโดนเบียดมาแน่นอน ได้ยางปี 2018 ค่ะ ดอกยางก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่แต่สำหรับใครที่ไม่โอเคกับตัวดอกยางปีเก่านะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สวยๆนะ แล้วก็ สีด้านข้างสีแดงนะคะ สีเรียบเนียนเสมอกันไม่มีร่องรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยสภาพสวยๆ กระจกมองข้างได้เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ มาให้แล้วมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมนะคะ ของโรงงานนิสสันเลยนะคะคันนี้นะ สวยๆ การันตีโครงสร้าง พร้อมรับส่วนลดไปถึง 40,000 บาทเลย ลูกค้าท่านใดสนใจมองหาแฮชแบ็ก5ประตูไว้ใช้งานผ่อนสบายๆนะคะคันนี้ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูกันในส่วนของฟังก์ชันค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยมาเต็มแน่นอนนะสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกเล่นเครื่องเสียงหน้าจอมีมาให้แล้ว เชื่อมต่อ FM CD ได้นะคะ หรือว่า AM ได้นะคะ ได้ด้วยเลย ระบบ Air Auto แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยสวยๆ 3 ก้านสภาพสมบูรณ์ไม่มีถลอกไม่มีช้ำนะคะ ลูกเล่นคันนี้ถือว่าฟังก์ชันออปชันของเขามาค่อนข้างเต็มเช่นเดียวกัน ปี 2019 ภายในดูสะอาดสะอ้านนะคะ สภาพป้ายแดงเลย ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้าเบาะผ้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยการขาดหรือว่าถลอก ไม่มีช้ำสวยๆนะคะ ในส่วนของเสาบีค่ะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะ เป็นน็อตเดิมโรงงาน นะคะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ภายในก็กว้างขวางด้วยนะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอน สามารถขนของได้นั่งได้แบบสบายๆนะคะ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะเลยแผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยๆนะ เดี๋ยวนุชจะพามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้บ้างนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรมาเล่นนะคันนี้นะคะรายได้ 15,000 บาทจัดยอดคนเดียวจบเลย และได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะอ่ะมาเริ่มดูกันนะคะไมล์เดิมแท้โรงงาน 49,892 กิโลไมล์เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆพวงมาลัยนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีการถลอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบในส่วนของหน้าจอนะคะ และปุ่มกดด้านข้างนะคะ เชื่อมต่อกับ FM AM CD ได้นะคะ ลูกค้านี่นะคะ บอกได้เลยว่า ตัวอักษรไม่มีเลือนจางนะคะ สวยๆ มาพร้อมระบบ Air Auto ค่ะ ลูกค้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้หัวเกียร์เรียบเนียนนะคะ ไม่มีการถลอกใดทั้งสิ้น หัวเกียร์สวยๆนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยๆเลยนะคะ ที่บังแดดนะคะ บอกได้เลยว่ายังไม่ผ่านการแกะถุงพลาสติกออกลูกค้าสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนนะไม่มีริ้วรอยนะคะ การสักยันต์หรือว่าเจิมหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ สวยๆกริบๆนะคะ พร้อมราคาสุดพิเศษตอนนี้เพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนกับคันนี้ ไมล์เดิมแท้โรงงานด้วยนะคะอ่ะเราไปดูกันต่อค่ะในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้ลูกค้าห้ามพลาดกันเลยนะ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถเนี่ยนะคะ สามารถพับเบาะขึ้นได้สำหรับลูกค้าที่จะเก็บของนะคะ ก็สามารถขนพับลงได้เช่นเดียวกัน ด้านหลังนั่งได้ 3 ท่านค่ะ สะดวกสบายกว้างขวางนะคะ ที่ยืนขาออกมาเนี่ยคือนั่งแบบสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ภายในดูไม่ช้ำเลยลูกค้า พร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้สภาพสวยๆ สมบูรณ์เดิมโรงงานด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะคะ ขนของสามารถพับเบาะตรงนี้ลงได้ ขนของเทียบเท่ากับรถกระบะได้เลยนะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าคุ้มเลยสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ กระจกรอบคันก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆด้านหลังนะ ได้ในส่วนของไฟท้ายเดิมนะคะ ทั้งสองฝั่งไฟท้ายเดิมๆไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะ มาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตแล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมมาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิมโรงงาน ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มากันต่อในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะลูกค้า มาดูในการในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างสวยๆเดิมๆเลยนะคะน็อตยึดฝาท้ายไฟท้ายด้านหลัง เห็นได้ชัดเลยไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ ที่เก็บกระเป๋าด้านหลังเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าเก็บกระเป๋าได้ 4-5 ใบเลยนะ จุกๆยางอะไหล่ ถุงเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างมีมาให้แล้วนะคะ ด้านล่างไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาเลยนะคะ แล้วก็เบาะตรงนี้สามารถพับลงได้ด้วยนะ สามารถเก็บสัมภาระได้ต่างๆ นานานะคะ นี่สวยๆเลยแฮชแบ็ก5ประตูราคาสุดพิเศษตอนนี้ราคาถูกๆ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้รับส่วนลดไปถึง 40,000 บาทเลย ราคาหน้าป้าย 339,000 นะคะ วันนี้จัดให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ราคาถูกๆ และผ่อนสบายๆ แต่ได้รถสภาพป้ายแดงไปใช้งานนะคะ วันนี้มีมาให้ 1 คันสวยๆ ห้ามพลาดกันเลยนะคะกับเจ้า Nissan Note 1.2V นะคะปี 2019 คันนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะ ใครสนใจรีบมาดูรถด่วนเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้ไม่มีให้บ่อยๆนะคะอ่ะมาดูกันนะลูกค้าในส่วนของซอกประตูค่ะหัวน็อต ไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้สภาพสวยๆสมบูรณ์เลยนะคะทั้ง 4 บานนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถก็สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะเสาบี้นะคะบอกได้เลยว่าหัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ หัวน็อตเดิมๆสภาพสวยๆภายในคือสวยมากนะคะคันนี้นะ สำหรับในส่วนของตัวเบาะผ้านะไม่มีช้ำไม่มีขาด สภาพสมบูรณ์สวยๆเลย ฟังก์ชันด้านหน้าก็ค่อนข้างมาเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ซอกยึดฝาประตู ด้านข้างนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นี่นะคะ เดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะกับราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็ม ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่พอเพียงเท่านั้นเลย คันนี้ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ สำหรับภายในห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์สวยๆรอย QC เดิมโรงงานอยู่ให้เห็นเป็นบางส่วนนะคะ รอยน็อตต่างๆ ก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยลูกค้าไมล์เดิมแท้โรงงานเพียงแค่ 49,000 โลเท่านั้น สภาพสมบูรณ์สวยๆกริบๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในตัวรถหรือว่ารอบคันและห้องเครื่องนะ สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะ มาในราคาเพียงแค่ 299,000 บาท ลูกค้าคุ้มมากๆเลยนะคะ รับส่วนลดไปถึง 40,000 บาทเลยนะคะ วันนี้เราตั้งขายนะคะอยู่ที่ 139,000 นะ แต่ว่าเราลดจากหน้าป้ายไปถึง 40,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้า ใครกำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานผ่อนสบายๆ หรือว่าราคาถูกๆนะคะ นุชแนะนำด่วนเลยคันนี้ ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่สวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ